Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
ฝึกออกเสียงสระ OW ออกเสียงเป็นสระอะไรได้บ้าง พร้อมคำศัพท์ตัวอย่าง ไปดูกันเลย ตัว OW สามารถออกเสียงได้สองแบบค่ะ แบบแรกเป็นสระ O และแบบที่สองเป็นสระเอาหรือสระอาว OW ที่เป็นสระ O ตัวอย่างเช่นคำว่า snow flow grow และตัวอย่างของ OW ที่เป็นสระเอาหรือว่าสระอาว เช่นคำนี้ค่ะ now down wow แต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำที่สะกดด้วยตัว OW ก็สามารถออกเสียงได้ทั้งที่เป็นสระ O และเป็นสระเอา ยกตัวอย่างเช่นคำว่า bow หรือ bow ซึ่งสองคำนี้นะคะ สะกดเหมือนกันแต่แปลต่างกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ คือคำว่า sow หรือ sow ทำยังไงเราจึงจะจำได้ว่าจะออกเสียงเป็นสระโอหรือสระเอา เราต้องอาศัยการดูย้ำๆดูซ้ำๆแล้วล่ะค่ะ คราวนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอย่างคำศัพท์อะไรบ้าง OW ออกเสียง O bow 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 หูกระต่าย คันธนู sow sow หว่าน หว่านเมล็ด low low ต่ำ mow mow ตัดหญ้า ดายหญ้า row row แถว พายเรือ tow tow พ่วง ลาก blow blow พัด เป่า Crow, crow อีกา Flow, flow ไหลเวียน ลื่นไหล Glow, glow เปล่งแสง แสงแวววาว ความเป็นประกาย Grow, grow ปลูก เติบโต Show, show แสดง Slow, slow ช้า Snow, snow หิมะ Store, store จัดเก็บ Bowl, bowl ชาม ถ้วย Know, know รู้ รู้จัก Arrow, arrow ลูกธนู ลูกศร Below, below ข้างล่าง Follow, follow ติดตาม ทำตาม Fellow, fellow เพื่อน เพื่อนฝูง Hollow, hollow เป็นโพรง กลวง Pillow, pillow หมอน Window, window หน้าต่าง Yellow, yellow สีเหลือง Bellow, bellow ตะเบง แผดเสียงร้อง Blown, blown พัด เป่า เป็นกริยาช่องสามของคำว่า blow. Flown, flown บิน เป็นกริยาช่องสามของคำว่า fly. Grown, grown ซึ่งโตเต็มที่ เป็นผู้ใหญ่ Own, own เป็นเจ้าของ Throw, throw ขว้าง Swallow, swallow กลืน Shallow, shallow ตื้น Owner, owner เจ้าของ Meadow, meadow ทุ่งหญ้า Shadow, shadow เงา ร่มเงา Lower, lower ต่ำกว่า ลดต่ำลง Narrow, narrow แคบ Tomorrow, tomorrow พรุ่งนี้ Growth, growth การเจริญเติบโต Borrow, borrow ยืม ขอยืม Rainbow, rainbow รุ้ง ตัวอย่างคำศัพท์ OW ที่เป็นสระเอาหรืออาว Bow, bow โค้ง ก้มศีรษะ คำนับ Sow, sow หมูตัวเมีย Cow, cow วัว How, how อย่างไร Now, now ตอนนี้ Vow, vow สาบาน Wow, wow ว้าว เยี่ยม ยอด Chow chow, chow chow สุนัขพันธุ์เชาเชา Plow, plow ไถ คันไถ Brow, brow คิ้ว Down, down ข้างล่าง ต่ำ ลง Fowl, fowl สัตว์ปีก สัตว์พวกเป็ดไก่ Gown, gown เสื้อคลุมยาว เสื้อครุย Howl, howl หอน Jowl, jowl ขากรรไกรล่าง Meow, meow เสียงร้องของแมว Prow, prow หัวเรือ Town, town เมือง Yowl, yowl เสียงคำราม เสียงครวญคราง Allow, allow อนุญาต Bowed, bowed โค้ง คำนับ เป็นกริยาช่องสองและช่องสามของคำว่า bow. Brown, brown สีน้ำตาล Clown, clown ตัวตลก Crown, crown มงกุฎ Drown, drown จมน้ำ Frown, frown ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด Crowd, crowd ฝูงชน กลุ่มคน Owl, owl นกฮูก Towel, towel ผ้าขนหนู Flower, flower ดอกไม้ Power, power อำนาจ กำลัง พลังงาน Vowel, vowel เสียงสระ Powder, powder แป้ง ผง Growl, growl คำราม Shower, shower อาบน้ำแบบฝักบัว Coward, coward ขี้ขลาด จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ที่มีสระ OW ออกเสียง เอา อาว และ O ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฝึกสะกดคำศัพท์ด้วยกันนะคะ ฝึกบ่อยๆ ดูบ่อยๆ แล้วเราจะเก่งขึ้นเอง
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ